การฟังต้องตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจฟังก็ไม่ได้ ประโยชน์อะไรในการฟัง มีสติฟังถึงจะได้ รับอานิสงส์มาก การตั้งใจฟังด้วยดี ก็มีความสำรวมทางกายดี วาจาดีใจดี ตั้งสติกำหนดจิตกำหนดใจระลึกพุทโธพุทโธไป ถ้าใจสงบด้วยฟังแล้วยังจะให้ ได้เกิดได้มีอานิสงส์ได้เกิดมีสติดียิ่งสมาธิยิ่งปัญญายิ่ง แต่ถ้าฟังแบบไม่ตั้งใจเลื่อนลอยคิดไป คิดจะไปโน่นไปนี่คิดบางทีก็ไปไหนก็ไม่รู้ ไปเทศลาวประเทศเลวอะไรไปก็ไปกันหลายใหญ่หน่อยทีนี้ ใจแบบนั้นใจเบื่อลอย ไม่ค่อยใจสงบ ไอ้นั้นไม่ได้พบละแสง สว่างไม่เกิดแน่นอนไม่มีสติไม่มีปัญญา จะพาให้ไปโน่นหรอไปไหนก็ไม่รู้ คือคนเราส่วนมากจะไม่ค่อยแสวงหา แสวงอะไรแสวงหาธรรมวินัยใจ ไปฟุ้งซ่านไปตามกิเลสทั้งหมดนะไปอยู่นั่นแหละเอาไปดีมาดีนี่เคยเป็นมาแล้วเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่เคยเป็นเป็นเอาไปโน่นจะดีไปนี่จะดี ไปอยู่ถ้ำนั้นจะได้รับความสงบไปอยู่ที่ไหนก็ไปไปก็เหมือนเดิมฮะ ถ้าพูดถึงว่าจะให้ใจ ได้รับ ความสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิจริงๆขอให้ตั้งใจทำความภาคความเพียร คือสำรวมตา ให้ดี หูฟังเสียง ไม่ต้องไปฟังว่าเราจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสำคัญเลยอายตนะเนี่ย พวกเราไม่ค่อยจะสำรวมกันเลยคิดไปปรุงไปฟุ้งไปคิดไป อยู่เมืองไทยแต่คิดไปโน่นข้ามโขงโน่นนะ กระโดดข้ามโขงไปแล้วจะไปดูโน่นดูนี่โขงเขิงอะไร โอ้ย มี สติดีไปถึงมีระลึกรู้ตัวระลึกอยู่ที่กาย พิจารณากายสติเป็นไปในกายอะไร อานิสงส์โอ้ รับรองเลยมีความสงบ แต่ว่าถ้าคิดไปโน่นนี่เอาไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ไปเถอะไปเถอะไปที่ไหนก็ทุกข์ที่นั่นเคยเป็นมาแล้วได้พูดตามไม่ได้ว่าใส่คนโน้นคนนี้นะไม่ได้เสียบไม่ได้แทงใคร คือใจตัวเองเป็นมาแล้วเคยเป็นตามกิเลสมาแล้ว ฟุ้งว่าตรงนั้นจะดีตรงนี้จะดี ถ้ำนั้นจะดีป่าลูกนั้นเขาลูกนี้ไปกันทั่วเมืองไทย อันนี้พูดถึงว่าตามตั้งแต่สมัยตามกิเลสไปตลอด ไปมันอยู่งั้นน่ะ ไปไหนไปไหนก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น พอไปถึงตรงนั้นอีกมันก็หลอกอีกไปตรงนั้นหลอกอีกหลอกไปเรื่อยเรื่อย โอ้ยนี่เนาะจิตที่ไม่มีหลักไม่มีเหตุมีผลจนอยู่ตลอด ที่ว่าจนเพราะว่าจนจิตจนใจจนสติจนปัญญา ไม่เคยมีศรัทธาก็ไม่เกิดขึ้นละศรัทธาที่จะเชื่อในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ไม่เกิด เกิดแต่ความฟุ้งซ่านฟุ้งไปอยู่นั่นน่ะ พอไปถึงตรงนั้นก็อ้างเป็นโอ้ไม่ดีตรงนี้ไม่ไหว ถ้าไปตรงนั้นถึงจะดีไปอีกปรุงไปอีกปรุงไปอีกนี่เรียกว่าตามสังขาร พวกเราปรุงแต่ง สังขารปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารปรุงเป็นบุญเปิดไปปรุงเป็นบาปไป ใจคนที่มันมีธรรมนำแต่ทุกข์มาให้แต่ถ้าใจมีธรรมนำแต่ความสุขมาให้ ใจมีธรรมหมายถึงว่ามีสติระลึกรู้ตัวมีสติปัญญาระลึก รู้ที่กายพิจารณากายสติเป็นไปในกาย เห็นอนิจจังอนิจจังเกิดดับเกิดดับอย่างนั้นนะ มันไม่เที่ยง แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา อยากจะดูก็ มีกันเต็มแล้วให้เห็นให้ดูดูได้เลย ไปไหนก็เห็นจะไปดูโรงพยาบาลยังเห็นหลายหลายหลายอย่าง ขาหักแขนหักขาแขนโอ้ ไปดูแล้ว ที่ป่วยจุดหนักๆที่อยู่ โรงพยาบาล แบบชนิดหนักที่ว่า คงจะไม่รอดนะส่วนมากที่เห็นนะไปดู เพราะเป็นอยู่ด้วยก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้เขายังไงก็ไม่รู้ละเอาเครื่องมาช่วยหายใจว่า มันถ้าไม่ช่วยมันก็ปุ๊บปั๊บมันก็ไปทันที เดี๋ยวนี้คนก็เอาอันนี้หลอกล่อเอาไว้หน่อยนึง บางทีก็เจาะ คอนั่นแหละเอาใส่เข้าไป แต่ก็อย่าคิดว่ามันจะเหลือละมันก็ไม่รอดไม่เหลืออะไร ก็ต้องแตกต้องดับต้องสลายต้องตายไม่ว่าจะ ตระกูลสูงตระกูลต่ำ คติเยปรามเนเวเซสุเตจันดาลปุกุเซ แน่นอนเลยล่ะ ไม่ได้เลือก ชั้นวรรณะอันใดๆทั้งนั้นไปเหมือนกันหมดทั้งสิ้น อย่าง คนเจ็บคนป่วยหนักๆเลยแหละมา อาการสาหัสมา ที่พามาบอกว่าองค์นี้แหละพระองค์นี้แหละ ข่าวลือฮือฮาว่าหลวงพ่อช่วย อ้าวมา กินน้ำมนต์กัน <laughs> หลวงพ่อก็ไม่มีอะไรหรอกกันน้ำขวดธรรมดาเนี่ยเอากินกินโยมโอ้โหดีดี ว่าไปอย่างนั้นดีไม่ดีก็ไม่รู้เพราะว่ามันไม่ใช่ยาด้วยนั่นเป็นน้ำธรรมดา ระงับดับเวทนาความหิวหิวน้ำเอากินลงไปโยมเลยแค่มันหายหิวไปแล้ว แล้วจะหายไม่หายไม่รู้ละเรื่องเจ็บเรื่องปวดมัน ไม่มีใครไป แก้ให้ไม่ให้เป็นได้มันจะเป็นจะตายก็เป็นเรื่องธรรมดา ไอ้เรื่องสำคัญที่สุดพวกเราเป็นมนุษย์แล้วได้มาพบพระพุทธศาสนาแล้ว มีธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้านี่แหละ เป็นเครื่องชำระ ชำระอะไรชำระจิตชำระใจ ใจของพวกเราต้องทำไมต้องชำระอ้าว ส่วนมาก ใจของเราเนี่ยนะ มันสกปรกโสโครกมากมัน โลภก็มากโกรธก็มากหลงก็มาก ความทะเยอทะยานอยากมากๆไม่ค่อยจะกลัวบาปไม่ละอายบาปไม่สะดุ้งกลัวต่อบาปมันก็เลยทำแต่หยาบหยาบหยาบทางกาย ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกามอย่างเงี้ยทั่วโลกมันเป็นกันอย่างนั้นเป็นกิเลสกาม แล้วก็พูดปดพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อเลี้ยวไหลนี่พวกนี้ก็ หยาบที่สุดอีก เพราะฉะนั้นพระเจ้าสอนให้มีการสำรวมระวังรักษาศีล ศีลนี่แหละแก้ กายหยาบหยาบวาจาหยาบหยาบ ทีนี้ใจของคนเราเนี่ยที่มันฟุ้งซ่านปรุงแต่งคิดมาก ทะเยอทะยานอยากเอามาแก้ แก้ด้วยการ ทำสมาธิทำให้จิตสงบที่มันฟุ้งซ่านก็ให้สงบ ไม่ให้มันฟุ้งไปตาม กิเลสตัณหา กิเลสก็ความอยากโลภมากๆโกรธมากๆหลงมากๆก็เป็นทุกข์นะคนโลภมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้นโกรธมากก็ทุกข์มากจริงๆทุกข์ทุกข์อยู่ไหนก็ทุกข์นั่งก็ทุกข์นอนก็ทุกข์ คนที่จะมีความสุขได้ก็ต้องพยายาม แผ่เมตตาแก้กัน เมตตาสรรพสัตว์น้อยใหญ่ในน้ำบนบก ที่เกิดมาแล้วเนี่ยมันก็ ถ้าไม่มีการเมตตาหรือว่าสงสารกันกรุณากันไม่การช่วยเหลือเผื่อแผ่กันแล้วทุกข์ทุกข์ที่สุดล่ะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย มาเนี่ยเพื่อต้องการขจัดขัดเกลาเอาชนะกิเลส ไม่ใช่ว่ามาสั่งสมก่อนทุกกองทุกกองกิเลสกัน มาชำระจิตชำระใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใส ส่วนมาก อยู่ แบบเป็นธรรมแล้วนำแต่ความสุขมาให้ถ้าไม่มีสติไม่มีธรรมแล้วนำแต่ทุกข์มาให้ ที่อยู่กันสบายสบายใจเนี่ยเพราะมีธรรม ธรรมะนี่แหละนำออกจากก้อนทุกข์กองทุกข์กองกิเลสได้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านพิจารณากายมีสติเป็นไปในกาย อันนี้อยู่กับธรรมนำแต่สุขมาให้นะสำรวมกายเรียบร้อยวาจาเรียบร้อย ใจสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ ก็เกิดปัญญารอบรู้ในกองสังขารพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่เที่ยงจริงๆแปรปรวนอยู่ทุกขณะ แล้วก็เอาที่ชอบมันนะชอบก็เกิดละหลงลูกตัวเองหลงคนอื่น เมื่อหลงตัวเองก็หลงคนอื่นอีก ชอบใจ ยินดีพอใจไม่มีใครที่จะ ไม่ เกิดความกำหนัดความใคร่ยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสทั่วโลกมันเป็นอย่างนั้น แต่ เมื่อเราเห็นโทษเห็นภัยก็พากันมาตั้งใจทำความภาคความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ทำให้จิตของเรามีสติปัญญาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้ามาภาวนาแล้วจะเอาละแก้ได้ ถ้าไม่ภาวนาพาให้ตกนรก ไปเจอแต่ยานมากๆอยาก เท่าไหร่ไม่อิ่มไม่พอไฟ ราคะก็กำเริบไฟโทสะโมหะก็แผดว่าเผา ไอ้นี่พวกเรามากันเนี่ยต้องการไหว้พระสวดมนต์ ฟังธรรมเพื่อนำไป ขจัดขัดเกลาเอาชนะกิเลสกัน นี่ไม่มาสั่งสมก้อนทุกข์ไม่ได้มาสั่งสมกองทุกข์ไม่ได้สั่งสมกองกิเลส อันนี้มาขจัดแท้ๆล่ะ ไม่ต้องไปทำตามกิเลสโลภก็ไม่ต้องไป ทะเยอทะยานมากๆอยากได้ของใครตั้งใจสันโดษมักน้อยพอใจตามมีตามเกิด พวกเราบิณฑบาตได้น้อยก็พอใจตามมีตามเกิดได้เท่าไหร่พอใจเท่านั้น มันก็รู้จักประมาณ พวกเราอยู่กันอย่างนี้ฉัน มันก็ง่ายๆมื้อเดียวอย่างเงี้ยถือธุดงควัตรปฏิบัติก็อ้าว ทั้งวันเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาตะลึกพุทโธพุทโธ อันนี้ใจของเราที่ฟุ้งก็หายแน่นอนหายฟุ้งไม่ฟุ้งหรอก ไม่ฟุ้งซ่าน เคยคิดมากก็ไม่คิดเพราะมันไม่ได้มีประโยชน์ในเรื่องคิดมาก ฟุ้งมากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากคิดมากอยากมากทุกข์มาก เมื่อทำใจสงบนิ่ง อยู่อารมณ์เดียวได้ เราก็ได้เห็นชัดเจนนะโอ้แม่นี่มันปาฏิหาริย์จริงๆเลย คือให้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสขึ้นในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จิต มั่นคงเลยนะ ไม่มีที่จะไป อยู่แบบเพลิดเพลินมัวเมารีบเร่งขวนขวายเอาบุญเอากุศลเอา สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตน อะไรประโยชน์แก่ตน ศีลยิ่งสมาธิยิ่งปัญญายิ่งวิมุตติญาณทัศนะสาระประโยชน์ให้แก่ตนให้ได้เต็มที่แล้วไม่สนใจ ใครจะยกใครจะชมใครจะด่านินทาไม่สนใจ <coughs> จิตของเราพอใจ พอใจในธรรม <coughs> ยินดีในการ ประพฤติปฏิบัติ พยายามขจัด กิเลสนั่นแหละ <coughs> ให้ออกจากจิตจากใจธรรมดา ใจเรามันก็ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็เอาอยากได้โน่นอยากได้ดี <coughs> อยากไปโน่นอยากไปนี่ เป็นนิสัยไปเลยเนี่ยไปมากๆก็ต้องไม่ได้ละวันไหนก็ปรุงจะไปปรุงจะไป ใจเป็นพวกขับรถเมล์รถนั่นอยู่ไม่ได้ต้องปรุงมันไปทุกวันรถเมล์รถทัวร์อะไรก็ไม่รู้แหละกูขับไปมันทุกวันหา แสวงหาไปอยู่งั้นแหละหาไป หาทุกข์ไป ไอ้คนที่นั่งสงบแล้วเนี่ย โอ้เห็นโทษแล้วแต่เนี่ยกูไปทำอะไร สู้นั่งพิจารณากายมีสติเป็นไปในกายสบายกว่าสบายจริงๆสบายกว่าที่จะไปประเทศลาวประเทศ ไหนๆอีก ไม่ได้สาระ ไปแล้วได้ธรรมะก็ไม่ว่าหรอกถ้าไปเพื่อ ไปขจัดขัดเกลาเอา สติให้ดียิ่งให้สมาธิดียิ่งปัญญาดียิ่ง ไปแล้วได้กำลังจิตกำลังใจไม่ว่า ไปแล้วกันโอ้ ก็ได้แต่ความเมาอารมณ์ สมหวังตามอารมณ์ได้แต่ไปตามกิเลส กิเลสมันหลอกมันล่อมันลวงเอาไปกูได้ดีแล้วได้ไปแน่แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราอยู่อย่างนี้ อย่างน้อยๆ ก็ได้ขันติบารมีอดทนอดทนมันอยากไปกูไม่ไป อยากได้กูไม่เอา ไม่สนใจ ขันติบารมีได้ดีขึ้นสบาย ได้อดได้ทนได้อยู่ไป ได้อินทรีย์บารมีแก่กล้า จิตของเราที่เคยฟุ้งมากๆมันก็ค่อยบรรเทาเบาไป เคยคิดไปตามกิเลสสัญญาอารมณ์ปรุงต้านปรุงไปโน่นปรุงไปนี่ไม่มีละทีนี้ ที่ได้เห็นโทษเลยโอ้ยไปเนี่ยมันทุกข์อย่างนี้ ไปตรงนั้นก็ทุกข์ไปตรงนี้ก็ทุกข์ไปที่ไหนก็ทุกข์ ทุกข์เพราะกิเลสมันครอบงำหัวใจ ทุกข์เพราะความอยากมากๆไปไม่มีที่สิ้นเหมือนกับโลกเขาละคิดว่า ไปเที่ยวฮ่องกงสิงคโปร์อินโดเมืองเยอรมันที่ไหนไปแล้วคิดว่าโอ้โหดี เมืองนั้นจะดีเมืองนี้จะดีไปกันทั่วโลกไม่เห็นมีดีอะไร ไปที่ไหน ก็มีแก่มีเจ็บมีตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นไม่ได้มี วิเศษวิโสเหาะเหินเดินอากาศมาถ้าไปทางโน้นเดินได้เหาะได้ โอ้อาตมาจะไปแล้ว แต่ก็พอเหาะได้อยู่แต่ว่าไปนั่งเครื่องพาเครื่องบินพาเหาะไปโน่นไปนี่ไป แต่ก็ต้องมีสตังค์มากๆล่ะเขาถึงให้ขึ้นไป ต้องเสียมันมากๆไปประเทศนั้นประเทศนี้โอ้ยเป็นทุกข์อย่างยิ่งเคยไปแล้ว ก็หัวใจเราอันหัวเดียวหัวใจเดียวเรายังมีทุกข์กับมันมากๆทีนี้ไปอย่างนั้นนะไป เมืองนั้นเมืองนี้เขาพากันไปเป็น ทัวร์ใหญ่ๆ10 20 30 50 60โอ้โหหัวใจทั้งไม่รู้เท่าไหร่ คนนั้นก็ใจร้อนคนนี้ก็ใจเย็นคนนี้ก็ใจพูดบ่นพูดว่าพูดด่ากันโอ้โหอียงชงเชง คนโน้นก็เอามึงยังต้องอย่างนี้ สั่งกัน บางทีนะ ไอ้คนทัวร์เขาก็สั่งบอกให้รีบด่วนมานั่งตรงนี้ รอทัวร์ รอเป็น 4-5 ชั่วโมงมานั่งอยู่นั่น เขาก็นอนเฉยเขาสั่งไปงั้นให้ความพร้อมเขาว่า เขาไม่พร้อมหรอกเขาไม่มาเลย 3-4 ชั่วโมงไม่เห็นใครมา มันก็โทรบอกให้เอาของแล้วเตรียมออกไปกันอย่างนี้ของคนมา โอ้ยเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ไปแต่ละอย่างเนี่ยสั่งไว้นั่นการคนโน้นก็จะเอาอย่างนี้คนนี้ก็โอ้ยเป็นทุกข์ นี่แหละ ทั้งวัน เดี๋ยวตรงนี้เอาต้องด้วนเอาไปขึ้นเอาไป อันนี้เรียกว่า นานาจิตต่างคิดไปไม่เหมือนกันคนโน้นก็จะเอาอย่างนั้นคนโน้นเอาอย่างนี้ เขาก็สั่งอย่างนั้นแต่จริงๆแล้ว ทุกข์มาก ถ้ามานั่งภาวนาอย่างนี้เห็นเลยโอ้เราจะคิดไปทำไม คิดไปนั่นก็ทุกข์คิดไปนี่ก็ทุกข์ ถ้าเรานั่ง ทำใจให้สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิอันนี้แหละ สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิเป็นสุข ก็ไม่ใช่เขา ตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ว่า ไปเที่ยวมากๆจะได้ความพ้นทุกข์ไม่ใช่ นัตถิสันติพลังสุขขังสุขอื่นนอกจากความสงบทำใจให้สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ อันนี้ถึงจะเป็นสุข เพราะฉะนั้นก็คิดมันไปโน่นคิดมันไปนี่กระโดดไปโน่นกระโดดไปนี่โอ้ทุกข์ เป็นทุกข์จริงๆนี่เคยเป็นมาแล้วเคยไปมันทั่วมาแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไปจีนก็ไปฝรั่งอเมริกาเยอะไหนไป โอ้ไปหลายประเทศพอสมควรแล้วแต่ยังทุกข์ไปแล้วทุกข์ทั้งนั้น ทุกข์ทุกข์มากจนคิดในใจโอ้ไม่ไปอีกแล้ว เข็ดแล้ว มันทุกข์ยังไงเพราะ ถึงเวลา จะพักเอาแล้วเขาก็ต้องสั่งการไปไปรีบ รีบเร่ง ต้องให้ เขาสั่งไงก็ต้องปฏิบัติอะไรทีนี้ไม่ได้ ต้องไป บางทีบางแห่ง สถานที่บางอย่างก็ลำบากแสนสาหัสเหมือนกัน นี่แหละถึงว่าโอ้ยไปแสวงหาทุกข์ ถ้าพวกเราต้องการความสุขที่แท้จริง ตั้งสติระลึกพุทโธพุทโธจิตใจสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิอันนี้แหละ ไม่ได้โดดไปไกล ไม่ต้องไป ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศไหนไม่ต้องสนใจเอาพุทโธพุทโธเป็นสุข มีสติระลึกรู้ตัวอยู่ ไม่ประมาทไม่เพลิดเพลินไม่มัวเมา ดูนี่แหละ พิจารณากาย เดี๋ยวนี้เราก็แก่เราก็ชรา ทุกอย่างไม่รู้ว่าจะไปถึงไหน เราไม่ได้มีว่าต้อง อายุเราจะต้องได้100 ปีอย่างเงี้ยเหมือนกับคนบางคนเขาบอกท่านถ้าให้พรนะ ท่านต้องอยู่100 200 ปีนะโอ้โห ไม่มีใครที่จะ มา บอกให้อายุเรานะได้ตามที่ต้องการ ไม่มี จะต้องไปตามธรรมชาติของธาตุของขันธ์แปรปรวนไป บางทีก็อยู่ได้ ไม่ถึงเดือน2 เดือนเขาก็เอาไปแล้ว นี่บางทีบางนั่นมีโอกาส บางทีก็ได้สั่งสมบุญบารมี ให้อยู่ได้หลาย สิบปีอย่าง40 50 60 70ไป แต่เดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าโรค สารพัดโรคมากมายเพิ่มยิ่งสร้างโรงพยาบาลมากยิ่งมีโรคมาก <coughs> ยิ่งมียา มีอะไรมามากก็ยิ่งโอ้สารพัดอะไรเนี่ยเกิดขึ้นมา โรคภัยไข้เจ็บ ที่ว่า อยู่กับ